วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บนเนื้อที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สามสิบ ตารางวา ในชื่อโรงเรียนเกษตรกรรมแผนใหม่ชุมพร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมชุมพร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร วิทยาลัยจัดตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่แปด ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร วิทยาลัยจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาเกษตรกรรม ห้า สาขางาน ได้แก่ สาขางานการผลิตพืช สาขางานการผลิตสัตว์ สาขางานการเกษตร สาขางานผลิตสัตว์น้ำ สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร ประเภทวิชาอุตสาหกรรมสองสาขางาน ได้แก่ สาขางานยานยนต์ สาขางานเครื่องกลเกษตร ประเภทวิชาพาณิชยกรรมหนึ่งสาขางาน ได้แก่ สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาเกษตรกรรมห้าสาขางาน ได้แก่ สาขางานพืชสวน สาขางานการผลิตสัตว์ สาขางานการเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานช่างกลเกษตร ประเภทวิชาประมงหนึ่งสาขางาน ได้แก่ สาขางานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจหนึ่งสาขางาน ได้แก่ สาขางานธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อพัฒนายั่งยืน สืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลงานเด่นในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เข้าร่วมประกวดโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทการดำเนินการภายในวิทยาลัยดีเด่น ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทราษฎรที่ได้รับความรู้จากวิทยาลัยและใช้ได้ผลดีเด่น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรได้รับรางวัลคะแนนรวมเป็นอันดับที่หนึ่งของภาคใต้จากการประกวดการแสดงและการแข่งขันทักษะวิชาชีพในการแข่งขันทักษะองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคภาคใต้ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรได้รับรางวัลคะแนนรวมเป็นอันดับที่หนึ่งของภาคใต้ และอันดับที่สามของชาติจากการประกวดการแสดงและการแข่งขันทักษะวิชาชีพในการแข่งขันทักษะองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับประเทศครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานี ด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ร่วมสืบสานประเพณีแห่พระแข่งเรือลุ่มน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพร ส่งเรือยาว สามสิบสอง ฝีพายและกองเชียร์ริมฝั่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเรือยาว สามสิบสอง ฝีพายประเภทนักเรียน รางวัลชนะเลิศประเภทเรือมารยาทดีเด่น รางวัลชนะเลิศกองเชียร์ริมฝั่งประเภทนักเรียน ด้านการส่งเสริมการเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรได้รับรางวัลชนะเลิศการปลูกข้าวปทุมหนึ่งระดับประเทศจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรเป็นสถานศึกษาเดียวที่เก็บรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนที่มีอยู่ทั่วโลกมาไว้ในวิทยาลัย ทางด้านปศุสัตว์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ศึกษาวิจัยสายพันธุ์ลูกผสมวัวกระทิงอย่างต่อเนื่องและพบว่าลูกผสมวัวกระทิงมีอัตราการเจริญเติบโตและต้านทานโรคสูงกว่าวัวบ้าน การเชื่อมโยงหลักสูตรการศึกษาทวิศึกษาระหว่างวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ จังหวัดชุมพร ศึกษาหลักสูตรร่วมกัน จัดทำหลักสูตรที่สอดคล้อง โดยนำรายวิชาสมรรถนะพื้นฐานของอาชีวศึกษามาเป็นรายวิชาเพิ่มเติม เปิดรายวิชาสมรรถนะวิชาชีพมาเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ปรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา แลกเปลี่ยนบุคลากร ประสานตารางเรียนตารางสอน จัดการเรียนการสอนตามรายวิชาที่เปิด ทำข้อตกลงร่วมกัน จบการศึกษาพื้นฐานม หก ได้รับวุฒิปวช.